สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปเรื่องคลิปนี้ เราก็จะมาในข้อที่ว่า ศัตรูที่เจ้าคิดเจ้าแค้น แล้วก็กำลังอาฆาตพยาบาทจองเวรคุณอยู่ตอนนี้เขาคิดจะทำอะไรกับคุณ สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะ ลัคนาราศีของคุณและเขา จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส สกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ มูนราศีมีนราศีกรกฎ เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ วอเตอร์ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็เทอรัสราศีพฤษภธาตุดิน ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี แปด สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสี่ สิบหก ยี่สิบสาม สอง สิบสี่ นะคะ เรามาดูนะอักษรย่อของศัตรูนะ คนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น แล้วก็อาฆาตจองเวรคุณเนี่ย เป็นคนที่คุณคิดไว้ในใจหรือเปล่านะ อักษรย่อของเขานะ มีตัว L Z C คิดรวมๆเป็นคลิปพลังงานรวมนะ อาจจะไม่ตรง R แล้วก็ C cat แมว V M B เบิร์ดนกนะคะ K E H ชาวบ้าน J D dog นะคะ พลังงานของศัตรูนะ ที่เจ้าคิดเจ้าแค้นอาฆาตจองเวรคุณ มี L Z R C V M B K E H J D นะคะ สามารถกดพอหยุดที่หน้าจอเพื่อตรวจสอบ อักษรย่อตรวจสอบราศีของคุณและเขานะคะ เรามาดูพลังงานของศัตรูของคุณ คนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นอาฆาตคุณนะคะ พลังงานของเขาเป็นใคร เป็นบุคคลลักษณะนิสัยอย่างไรนะคะ มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูคำใบ้เกี่ยวกับเขานะคะ เจ็ดดาบ เขาเคยทำอะไรที่ลับหลังคุณนะ ทำอะไรที่ลับๆล่อๆนะคะ สวมหน้ากากใส่คุณนะ หรือเหมือนกับว่าต่อหน้าพูดดีกับคุณลับหลังนะคะ นินทาคุณ เดอะสตาร์ เขาเป็นคนที่โด่งดังมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขาและคุณ และเขาเป็นคนที่มีความพยายามนะ ที่อยากจะทำให้ตัวของเขาเอง ได้ ทำในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่ มีความรักสันโดษนะ อยู่ในพื้นที่ของเขา และเขาเป็นคนที่คุณกับเขา ไม่ได้เจอกันแล้ว ณ ตอนนี้เวลานี้ คุณกับเขาเคยทำงานร่วมกันนะ เคยให้คำปรึกษาหรือว่าเคยช่วยเหลือกันในเรื่องของการงาน และเขาและคุณน่าที่จะมีอายุที่แตกต่างกัน นะคะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณ หรือว่าคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขานะคะ สลับสับเปลี่ยนกันได้ และเขาเป็นคนที่เหมือนกับ เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวร ที่เหมือนมีความคิดมีความรู้สึกนะ ไม่อยากจะเห็นคุณโด่งดังและดีกว่าเขานะคะ และเขาเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา ต่อหน้าพูดอีกอย่างหนึ่ง ลับหลังพูดอีกอย่างหนึ่ง และเขาเป็นคนที่มีความขยัน นะคะ มีความรู้มีความสามารถในเรื่องของการพูดการเจรจา และเทคโนโลยีการสื่อสาร นะคะ นี่คือคำใบ้ของ ศัตรูของคุณนะคะ สามดาบ เขาน่าที่จะมีปัญหาในเรื่องของ จิตใจความรู้สึกความคิดหรือว่า ผิดหวัง ในเรื่องบางอย่างที่เหมือนเหมือนกับกระทบกระเทือนจิตใจของเขามากๆนะคะ แต่เขาก็พยายามที่จะแสดงออกว่าเขามีความสุขดี เรามาดูพลังงานของเขา ศัตรูนะ คนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น อาฆาตพยาบาท จองเวรคุณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาคิดจะทำอะไรกับคุณ พลังงานของเขา King of Swords นะคะ เป็น พลังงานของคนที่เหมือนกับว่า หลังจากที่คุณกับเขามีการปะทะคารมกัน หรือว่ามีความรู้สึกสัมผัสได้ว่า คุณกับเขาเนี่ย เป็นศัตรูคู่แข่งกัน แข่งกันในเรื่องของการเงินแล้วก็การงาน แข่งกันในเรื่องของความสำเร็จนะ เป้าหมายในชีวิต เขาเห็นคุณมีความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีคนนะ นับหน้าถือตา เขาก็เลยอยากจะเป็นเหมือนกับคุณ อยากจะโด่งดัง อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนกันกับคุณ แต่เขาก็ทำไม่ได้ นะคะ เขาไม่มีความสุข พลังงานของเขาเหมือนกับเป็นคนที่สิ่งที่เขาต้องการทำนะ อยากจะให้ประสบความสำเร็จเนี่ย เพราะว่าเขาอาจจะอยากจะมี เงินนะคะ มีรายได้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าภาระหน้าที่ครอบครัวนะคะ เขาจะต้องรับผิดชอบ เขาต้องการนะ ทรัพย์สินเงินทอง เขาต้องการชื่อเสียง เขาต้องการให้คน มาสนับสนุนมาช่วยเหลือเขาเหมือนกันกับคุณ เขาพยายามทำทุกอย่าง เลียนแบบคุณ นะ หรือว่าอาชีพที่คุณทำเขาพยายามที่จะส่องที่จะดู นะ เมื่อเขาส่องแล้วก็ดูชีวิตของคุณ งานที่คุณทำแล้วคุณประสบความสำเร็จเขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะ ในความรู้ความสามารถของเขา ทำไมเขาถึงมีความรู้ความสามารถไม่เท่ากันกับคุณอารมณ์นี้ และเขา มีความสับสน ในอาชีพในงานนะคะ ในสิ่งที่ คุณทำ ทำไมคุณถึงประสบความสำเร็จจังเลยนะคะ ในขณะที่เขาก็มีความพยายามมากๆ ในสิ่งที่เขาทำ ในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาทำได้ประมาณเนี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าทำไมสิ่งที่เขาทำแล้วมันไม่ได้รับการสนับสนุน มันไม่ได้รับนะ การที่แบบอาจจะถ้าเขาทำงานโซเชียลเหมือนกันกับคุณ ทำไมไม่มีใครมากด subscribe ให้กับเขานะคะ ทำไมไม่มีใครมาชื่นชอบในสิ่งที่เขาทำ เขารู้สึกว่า เขา ไม่ได้รับความยุติธรรม เขาแตกต่างจากคุณตรงไหน เขาก็มีความรู้มีความสามารถ นะคะ แต่มันไม่สำเร็จ เขา สามารถที่จะให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือ แล้วก็เป็นที่น่าเคารพ ต่อสังคมต่อเพื่อนร่วมงานนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะ เหมือนเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่สามารถที่จะให้คำแนะนำในเรื่องของการงาน กับคนอื่นได้ แต่ทำไมถึงไม่มีใคร มาเชื่อเขาเลยอะ ประมาณที่แบบว่า ไม่เชื่อว่าเขาเป็น คนดี ไม่เชื่อว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์ ไม่เชื่อว่าเขาสามารถที่จะให้คำแนะนำหรือว่าสั่งสอนคนอื่นได้นะคะ แล้วคนอื่นก็ไม่เชื่อเขา นะคะ แต่ก็จะมีบางคนที่แบบเหมือน อาจจะมาขอคำแนะนำจากเขานะ แล้วรู้สึกว่า สิ่งที่เขาให้ไป มันไม่ตอบโจทย์ หรือว่ามันไม่ชัดเจน ก็เลยเหมือนกับว่าหลายๆคนอาจจะมีการที่แบบมีความคิดเห็นว่าตัวเขาเนี่ยไม่เหมาะสมกับสิ่งที่เขาทำตอนนี้ อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนะ ทำให้เขารู้สึกเหมือน รู้สึกแย่นะคะ กับงานที่เขาทำประมาณเนี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวของคุณนะคะ ทำไมถึงได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนอื่นๆ ทั้งๆที่ ตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่ เหมือนบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ เหมือนไม่ชอบประมาณเนี้ย เพื่อนของเขาอาจจะเป็นเพื่อนของเขาหรือว่าสังคมของเขารู้สึกไม่ชอบคุณนะ แล้วก็นินทาคุณ แต่ทำไม ผลงานของคุณหรือว่าชีวิตของคุณ ถึงมีในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานมากกว่าเขา เขารู้สึกแย่ กับการที่ตัวของ เขาเองเนี่ย เหมือนไม่สามารถที่จะแข่งขันกับคุณได้อะไม่มีความโดดเด่นเท่ากันกับคุณ ชีวิตของคุณดูเหมือนกับมีความสุขในสิ่งที่ตัวของคุณทำนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่า เออเขามีความพยายามมากเลยนะ กับการที่ จะได้รับความสำเร็จเหมือนกันกับคุณ หรือว่านะในความคิดของเขาประมาณที่แบบเหมือนต่อหน้า เพื่อนๆของเขาสังคมของเขาเนี่ย ไม่สนับสนุนคุณ นะแต่จริงๆแล้วนะอาจจะมีคนอื่นๆ ที่สนับสนุนคุณประมาณเนี้ยนะคนที่แบบอยู่ใกล้ตัวเนี่ยเหมือนกับพูดชมเชยหรือว่ารู้สึกดีนะคะแต่มันก็อยู่ในแวดวงสังคมเล็กๆนะคะแต่ส่วนตัวคุณเนี่ย เหมือนได้รับการยอมรับได้รับการชื่นชมจากสังคมใหญ่นะคะ ตัวเขารู้สึกเสียใจนะคะ ในสิ่งที่เขาทำมันเหมือนกับ ตัวของเขาเนี่ยพยายามแข่งขันกับคุณมากๆเลยนะแล้วเขาก็รับรู้ถึง พฤติกรรมอะไรบางอย่างของเขานะคะที่ เหมือนไปดูถูกคุณอะ หรือว่าการกระทำของเขาที่รู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย ดูถูกความรู้ความสามารถของคุณการกระทำของเขาดูถูกในเรื่องของ ชื่อเสียงของคุณนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะเหมือนกับไม่ได้กระโตกกระตากหรือว่าไม่ได้แสดงออกว่าตัวของคุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงนะตัวเขาคือแบบแค่ได้ยินคำพูดคำชื่นชมจากบุคคลรอบข้างนะคะเหมือนบุคคลรอบข้างเนี่ยอาจจะเหมือนกับ แกล้งพูดชมเขาหรือว่าพูดชมเขาแค่ในสังคมเล็กๆแต่สังคมใหญ่ไม่รู้จักกับเขาผลงานของเขานะคะก็ไม่โดดเด่นนะแล้วก็ความรู้ความสามารถของเขาเทียบเท่ากับคุณไม่ได้เลยอะนะคะเขารู้สึกเครียดมากๆมันเหมือนกับตัวของเขาเนี่ยอาจจะถูกบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างหลอกหรือว่าพูดเอาใจ นะแต่ตัวของคุณคือแบบ เหมือนไม่ได้แคร์นะสังคมเล็กๆ แต่นะมี บุคคลนะทั่วโลก น่าที่จะชื่นชมคุณนะคะคุณก็เลยไม่ได้สนในเรื่องของการที่จะต้องมาแคร์สังคมเล็กๆที่ชื่นชมในตัวเขานะคะคุณทำงานของคุณด้วยความสนุกสนานด้วยความรักนะ ด้วยความพยายามของคุณอะแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จมากกว่าเขา และนะเขามีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะมีชื่อเสียงนะมากๆนะคือมีคนรู้จักทั่วโลกนะคุณอาจจะทำงานโซเชียลแล้วมีคนมากมายรู้จักคุณนะเขาก็ทำงานเหมือนกันกับคุณเหมือนเขามีการลอกเลียนแบบหรือว่าเรียนรู้วิธีการทำงานของคุณนะแล้วก็พยายามที่จะเหมือนศึกษา แต่เขาก็ทำไม่ได้ นะคะ ศัตรูของคุณ มีความเศร้าใจเสียใจนะคะเขาพยายามที่จะเหมือนกับปลอบใจตัวเองแล้วก็ไม่ได้สนใจ ว่านะจะมีใครมารักจะมีใครมาเกลียดเขาหรือเปล่าอารมณ์นี้เหมือนกับว่าเขาสิ่งที่เขาทำคือเพียงแค่เขาต้องการที่จะ เอาชนะ เอ่อบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะคือเหมือนกับว่าอยากจะให้สังคมรอบข้างของเขาเพื่อนของเขาเพื่อนของคุณเนี่ย ชื่นชมในผลงานของเขาแค่นี้ก็พอแล้ว แต่นะคะ ตัวของคุณเหมือนมีบุคคลส่วนใหญ่นะคะบุคคลทั่วโลกอ่ะให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือคุณมากๆในสิ่งที่คุณทำ ในอาชีพที่คุณทำนะคุณอาจจะเป็นหมอดูที่แบบในแวดวงสังคมเล็กๆของคุณหรือว่าคุณอาจจะทำงานในแวดวงสังคมเล็กๆของคุณแล้วเพื่อนร่วมงานไม่สนับสนุน แต่คุณไม่เคยสนใจ นะคะคุณได้รับการตอบรับได้รับการชื่นชมจากสังคมใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าได้รับความสำเร็จในเรื่องของการเงินด้วยเนาะ มันก็มีความแตกต่างกัน ตัวเขาเนี่ยนะคะ มีความเจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะมีการที่แบบเหมือนวางแผน อยากจะให้ ตัวของคุณนะประสบความล้มเหลว ในสิ่งที่คุณทำนะเขาพยายามสอดส่องเขาพยายามสังเกตนะคะดูชีวิตของคุณนะคะแล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับ เรียนรู้ การทำงานของคุณนะว่าคุณประสบความสำเร็จได้ยังไงแล้วก็อาจจะลอกเลียนแบบคุณด้วยนะคะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าพยายามที่จะสืบส่อง ความไม่ดีในตัวคุณอะนะคะประวัติเสียในตัวคุณหรือว่าความผิดพลาดในตัวคุณแล้วก็นำไปพูดนะคะคนคนคนนี้เป็นเหมือนพลังงานของคนที่แบบ เหมือนไม่อยากจะเห็นคุณโด่งดังดีกว่าเขานะเขามีความเจ้าคิดเจ้าแค้นที่เห็นคุณประสบความสำเร็จนะ แต่เขามีความรู้สึกเหมือน พยายามที่อยากจะ ทำให้ชีวิตของคุณ เสียชื่อเสียง ด้วยนะความคิดด้วยการกระทำของตัวเขาเองนะคะคือเขาเจ้าคิดเจ้าแค้นมากเลยแม้เขาจะได้รับคำชื่นชมจากสังคมเล็กๆนะคะที่ทำงานของเขา แต่ตัวของคุณเนี่ยนะคะเหมือนมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงมากๆในสังคมทั่วโลกนะมีคนรู้จักคุณมากๆก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อ เจ้าคิดเจ้าแค้นคุณนะคะ แล้วก็อาฆาตคุณไม่อยากจะเห็นคุณโด่งดังดีกว่านะคะ ในกรณีที่บางคนบางท่านอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับโซเชียลนะคะ และก็ในกรณีที่บางคนบางท่านอาจจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากหัวหน้างาน เรามาดูซิว่าศัตรูที่เจ้าคิดเจ้าแค้นคุณเนี่ยนะ ต่อไปเขาจะทำอะไรกับคุณบ้าง สิ่งที่เขาจะทำกับคุณนะ The Fool ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่แบบเขาปล่อยให้คุณนะคะ ไปทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าไปโฟกัสในชีวิตของตัวเอง และตัวเขาก็เหมือนกับรอคอยโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ รอคอยความสำเร็จอะไรบางอย่าง หรือว่ารอคอยให้คุณชะล่าใจ มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนคอยจับจดนะ จับจ้องมองดูคุณนะ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่แบบเขารู้สึกว่าดวงของคุณกำลังอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะคะ แล้วคุณทำอะไรก็ไม่เปิดเผย ชีวิตของคุณไม่เปิดเผย คุณไม่เปิดเผยความลับนะคะ ในงานในสิ่งที่คุณทำ แต่เขาก็พยายามที่จะเหมือนกับจะต้องจับผิดคุณให้ได้ เจ็ดดาบกับหนึ่งเหรียญเนี่ยนะคะ คือเป็นพลังงานของคนที่จับผิดในเรื่องของการเงินในเรื่องของวิถีชีวิตของคุณในรูปแบบต่างๆ เพื่อที่จะนำไปพูดนำไปบอกนำไปเล่ากับคนอื่นๆในรูปแบบของความผิดพลาดในชีวิตของคุณ เมื่อไหร่ที่คุณโพสต์เศร้าใจเสียใจนะ คนคนนี้ก็จะเหมือนว่านำไปพูดนำไปเล่าในสังคมของคุณสังคมของเขา ให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงนะ ก็ให้ระมัดระวังตัวว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ศัตรูที่เจ้าคิดเจ้าแค้น เขาก็ยังจับจ้องมองคุณอยู่และคอยที่จะตัดสินคุณนะ ด้วยความคิดของเขานะ ด้วยพฤติกรรมของคุณนะคะ อย่าทำอะไรที่มันผิดศีลธรรม อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย เพราะว่าคนคนนี้จ้องเล่นงานคุณอยู่นะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางของคุณทุกการติดตามค่ะ